ที่เกิดวันอังคารห้ามเลื่อนผ่านค่ะ สัปดาห์นี้มาดูกันนะคะ ว่าเรื่องงานจะเป็นยังไง สัปดาห์นี้งานค่อนข้างยุ่งมากๆเลยค่ะ และคุณอาจจะมีเรื่องต้องไปเรียนต่อด้วยนะคะ แนะนำไว้ให้ดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปจะมีการวางแผนเพื่อเตรียมพร้อมและรับมือหากมีปัญหาเกิดขึ้นด้วยนะคะ ดวงคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ในเรื่องงานค่ะ สัปดาห์นี้ได้ไพ่สามใบนี้ค่ะ คุณนะคะเป็นคนที่ชอบรับหน้าที่งานของคนอื่น ชอบแบกรับภาระงานของคนอื่น แต่คุณทำด้วยความเต็มใจนะคะ คุณเป็นที่พึ่งของคนอื่นในทีมนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณทำงานค่อนข้างลุ่มหลงไปกับงาน ต้องการทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ โดยลืมคำนึงถึงสุขภาพของตัวเองนะคะ คุณต้องผ่อนคลายบ้างค่ะ ต้องหาเวลาพักผ่อนบ้างนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะต้องไปลงคอร์สเรียนเพิ่มเติม หรือต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมมาปรับใช้ในเรื่องการงานนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่สอนงานคนในทีม เป็นวิทยากรสอนงานด้วยนะคะ แนะนำนะคะให้ทำบุญบริจาคเงินให้กับโรงเรียนค่ะ บริจาคเงินให้กับมูลนิธิสัตว์จรจัดนะคะ ถวายน้ำให้พระนะคะ เพื่อเสริมดวงในเรื่องงานค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ